จนครู่หนึ่ง ผมได้ยินเสียงฝีเท้า ของคน เดินมาจากตรงหน้าห้อง เสียงฝีเท้านั้น ได้เดินมาหยุด จังหวะที่ผมกำลังตั้งใจฟังว่า ใครที่เดินมา จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงพูดออกมาเบาๆเป็นเสียงผู้ชาย พูดออกมาว่า เข้ามาหาอะไรเหรอ มีอะไรให้ช่วย ก็บอกมานะ ผมเริ่มเกิดความกลัวขึ้นมาทันที หน้าของผมเริ่มชา มือไม้สั่นไปหมด ผมค่อยๆเลื่อนปิดตู้เอกสาร นำเอกสารที่ต้องการมา และเดินกลับ ไปที่ประตู ผมเหลือบไปเห็นเงา คล้ายผู้ชาย ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ใบหน้าของเขาดูน่ากลัวมาก สวมใส่ชุดข้าราชการ ผมจึงตัดสินใจรีบวิ่งไปที่ประตู ขณะที่กำลังจะเปิดประตูออก ก็มีเสียงหัวเราะตามหลังมา และพูดว่า <laughs> เอกสารที่คุณหา มันยังอยู่ที่นี่ <laughs> ผมรีบปิดประตู และเดินออกมาอย่างเร็ว